ช่วยพวกกูด้วย น้ำหนึ่งไม่ได้เรื่องเลยไม่สมกับเป็นผีโดเซ็ตเซ็ตยอสูตรพอสองห่อใส่ไข่มึงไปจัดการมาเลยครับ คิดเหรือมึงเก๋าหรือมึงเก๋าเหรือเข้ามาดิมันดวลดาบกันอีกเกิด พูดแบบนี้ก็จนให้ดิเว้ยเก๋า งั้นมึงก็ ไปคุยกับเรากับพวกนะ โอ้ยโอ้ยกูเจ็บนะเว้ยซ้ำเข้าไปอีกเอ้า เสียงเหี่ยวเลย
เสียงอย่าง
เฮ้ยเจ้าหนูตรงนี้มีของเล่นนะ
ดูเข้ามานี่เซ จะพาไปดูของเด็ก
อะไรเหรอครับ
แกเดินไป ที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉัน มันเป็นเหมือนดังฝัน ให้หนูก้มลงแล้วถอดกางเกงออกซะเออฉันจะพาเธอไปสวรรค์
ชิบหายแล้วเพื่อนกู
ฉันจะพาเธอไปสวรรค์
สตาร์คอมแมนตอบด้วย ตอนนี้คาวบอยหลอกเย็ดเด็ก